ก่อนจะออกไปผจญภัยกันพบกับน้ำหอมมนตราที่สายมูนั้นจะต้องมีผ่านการปลุกเสกทำพิธีฉีดแล้วหอมเพิ่มมหาเสน่ห์เรียกได้ว่าไม่ได้มีดีแค่เพิ่มเสน่ห์มนต์ขลังให้กายเท่านั้นยังมีความหอมละมุนที่ไม่ฉุนเพียงแค่ดมสัมผัสกระทบจมูกก็ทำให้คนรอบข้างนั้นหลงไหลมั่นใจในทุกๆการพบปะมีหลากหลายกลิ่นไม่ว่าจะเป็นมนตราสีม่วงอ่อนเพิ่มโชคลาภค้าขายเจรจามนตราสีม่วงเพิ่มโชคลาภเงินทองเมตตามนตราสีแดงมีลาภพารวยมหาเฮงและมนตราสีน้ำเงินโคตรพยัคฆ์สายนักรักก็มีข้อมูลการติดต่อปักหมุดไว้ตรงช่องคอมเมนต์นะครับเอาล่ะครับเราไปลุยกันต่อเลย จับเข่าเล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วอากวยและท่านเลิศได้ควานหาผู้ทรยศดูเหมือนว่าความเห็นของชายทั้งสองเห็นเหมือนกันก็คือชายชาวจีนผู้อาวุโส แต่ทางอากวยก็ได้ทดสอบที่ได้ตั้งใจเอาไว้ ผลสรุปที่ได้ก็คือดูเหมือนว่าชายชาวจีนผู้อาวุโสจะไม่ใช่คนที่น่าสงสัยถึงกระนั้นทั้งสองก็ยังไม่ไว้วางใจจนยามเย็นได้มาถึงตะวันที่กำลังจะตกดินยังมีพวกท่านเลิศที่กำลังนั่งดื่มสุราและเขาก็ได้เห็นผีพรายจนชายหนุ่มอย่างไอ้ทิ้งยกมีดหมอชูขึ้นเหนือหัวพวกผีพรายเหล่านั้นก็หายไป สุราถูกยกกระดกดื่มไปอึกใหญ่มืออันถือภาชนะที่ใส่สุราของท่านเลิศนั้นก็ยังคงสั่นทิ้งที่พยายามจะสังเกตก็พบเหตุผลว่าทำไมพวกภูตผีถึงได้ชุกชุมจนน่าแปลกในช่วงเวลานี้ มันคือแผลที่ท่านเลิศได้ใช้มีดหมอเฉือนมือของตัวเองก่อนหน้าตอนนี้ดูเหมือนว่าแผลมันจะปริจนทำให้เลือดซึมออกมาย้อมผ้าผ้ากลายเป็นสีแดงฉานทำให้ทิ้งชายหนุ่มต้องบอกกับโทมัสว่าให้ไปดูแผลของเขาเสียหน่อย โทมัสมองจ้องไปยังแผลตรงมือของท่านเลิศเขารีบปฐมพยาบาลอีกครั้งโดยแกะผ้าที่พันแผลอันชุ่มด้วยเลือดออกก่อนปรากฏแผลข้างในมันปริจริงๆรีบทำแผลซะโทมัส ทิ้งกล่าวออกมาด้วยท่าทางที่แปลกๆชายฝรั่งที่งงงวยชะงักไปนิดหนึ่งจนท่านเลิศเป็นผู้พูดขึ้นมาด้วยให้โทมัสเร่งทำชายฝรั่งที่ไม่เข้าใจก็รีบทำแผลให้ท่านเลิศทันที อาก้วยกับผู้อาวุโส มองหน้าทั้งสองพวกเขาสังเกตได้ว่าดวงตาของชายทั้งสองมองไปทางเดียวกันเขามองไปทางข้างหลังของท่านเลิศแม้ท่านเลิศนั้นก็ยังเหลือบตามองไปทางข้างหลังของตนเลย และเมื่อโทมัสทำแผลเสร็จโดยใช้เวลาไม่ถึงอึดใจเขาทั้งสองก็ถอนหายใจพร้อมกัน โอ้ย ราวกับยกภูเขาออกจากอกโทมัสมานั่งที่เดิม อาก้วยได้จังหวะก็พูดทันทีว่าเห็นอีกแล้วใช่หรือไม่สิ้นคำของชายชาวจีนโทมัสก็พูดแทรกขึ้นมาทันทีว่าอะไรเห็นอีกแล้วเหรอไม่ต้องเล่านะพอกันที ชายฝรั่งตัดบท แน่นอนว่าใบหน้ากับท่าทางเลิ่กลั่กมันทำให้ทุกคนนั้นดูออกท่านเลิศและทิ้งแค่พยักหน้าไม่เล่าเรื่องน่ากลัวตามที่โทมัสขอ ดื่มดื่มดื่ม ทิ้งกล่าวเปลี่ยนเรื่องทันทีเพื่อให้บรรยากาศไม่เสีย วงสุราดำเนินไปอีกพักหนึ่งทุกคนเริ่มเมาไม้กันอย่างเต็มที่ ทิ้งชายหนุ่มลุกขึ้นท่านเลิศถามว่าจะไปไหนทิ้งตอบด้วยน้ำเสียงที่เมาเมาว่า ตนนั้นจะไปเอาตะเกียงเจ้าพายุแม้มันจะมีแสงของดวงจันทร์แต่มันก็ไม่สว่างพอหยิบสุราผิดผิดถูกถูกเกือบจะหกเสียของเสียเปล่าๆทิ้งกล่าวไปยืนโซซัดโซเซด้วยความเมา ท่านเลิศจึงสวนถามชายหนุ่มไปว่ารู้ที่หรือว่ามันอยู่ที่ใดทิ้งที่ได้ฟังได้แต่ส่ายหัวท่านเลิศชี้ไปยังมุมหนึ่งของเรือนด้วยพิษสุรานิ้วของท่านเลิศแกว่งไปแกว่งมาจนทิ้งต้องพูดว่าคออ่อนยิ่งนักเดี๋ยวตนไปหาเองดื่มกันต่อเถอะ สิ้นคำของทิ้งเขาก็เดินไป ระหว่างที่ทิ้งเดินเข้าไปในเรือนเพื่อหาตะเกียงเจ้าพายุ เท้าของชายหนุ่มนั้นก็สะดุดกับธรณีของประตูล้มเสียงดังโครมครามท่านเลิศที่ได้ยินก็หัวเราะออกมาทันทีก่อนจะพูดว่า มากล่าวหาว่าตนนั้นขี้เมาอ่อนแอคออ่อนตัวเองก็เมาใช้ย่อยเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายดี วินเวียนเล็กน้อย ทิ้งกล่าวตะโกนออกมายิ่งสร้างความขบขันให้เหล่าพวกท่านเลิศนักพวกชายมาดีไม่รอช้ายกสุรากระดกต่อระหว่างนั้นมันก็มีแสงเหลืองนวลสว่างออกมาจากเรือนทุกคนรู้ทันทีว่าทิ้งมันคงหาตะเกียงเจ้าพายุเจอแล้วทางโทมัสก็ตะโกนให้ทิ้งนั้นรีบๆออกมาร่วมวงมัวแต่ลีลาอยู่นั่น ส่วนอากล้วยในตอนนี้ก็เหมือนจะหลับไปแล้วโทมัสเหลือไปมองชายชาวจีนก่อนจะตะโกนบอกกับทิ้งอีกครั้งว่ามีอีกศพพ่อหมอทิ้ง ออกมาเก็บศพอากล้วยหน่อยแล้ว สิ้นคำของโทมัสต่างคนก็ต่างหัวเราะโทมัสยกจอกสุราหาเป้าหมายเพื่อจะชวนดื่ม ท่านเมาหรือยังดื่มดื่มดื่มโทมัสกล่าวกับชายผู้อาวุโส ชายผู้อาวุโสจึงบอกกับโทมัสว่าตนดื่มต่อไม่ไหวแล้วแค่นี้ตนก็เมาไม้ด้วยที่ตนนั้นไม่ได้เป็นคนคอแข็งนัก อีกอย่างตนจะต้องดูแลชายผู้เป็นใหญ่ในศาลจีนอีกผู้อาวุโสกล่าวออกมาทำให้ใบหน้าของโทมัสสลดเขายกกระดกโดยไม่รอใครทางผู้อาวุโสก็ใช้มือไปเขย่าตัวของอากล้วยพยายามเรียกนามของชายชาวจีนคนนี้แต่ทว่ามันก็ไม่มีทีท่าว่าจะตื่นผู้อาวุโสเพียงแต่ถอนหายใจ ยกเหล้ากระดกต่อ จังหวะนั้นเองทิ้งก็เดินออกมาจากในเรือนมือหนึ่งถือตะเกียงเจ้าพายุที่ส่องสว่างอยู่อีกมือหนึ่งถือกุญแจประหลาดเดินถือออกมาด้วย นี่มันกุญแจอะไร ตนเห็นมันตกลงมาจากกองผ้าตอนตนสะดุดล้ม ทุกคนที่เหลือหันไปมองตามเสียงของทิ้งดวงตาของแต่ละคนโตเท่ากับไข่ห่านก่อนที่ท่านเลิศจะพูดออกมาว่ากุญแจนั้นเป็นของตนเองสิ้นคำของท่านเลิศทิ้งก็เอียงหัวมองดูมันอีกครั้งชายหนุ่มผู้อยู่ในอาการเมาก็พูดขึ้นมาทันทีว่ากุญแจดอกนี้เหมือนกับของอาก้วยไม่มีผิด แล้วทิ้งก็นำกุญแจเดินเอามาให้ชายมาดดี ทิ้งบอกว่าเช่นนั้นท่านก็ต้องเก็บรักษามันเอาไว้ดีๆอย่าวางไว้เช่นนั้นประเดี๋ยวจะหายเอาทิ้งกล่าว ท่านเลิศรับกุญแจจากมือของทิ้งทว่าก่อนที่ทิ้งนั้นจะให้กุญแจกับท่านเลิศชายหนุ่มได้เอาเชือกสายสิญจน์มาผูกร้อยทำเป็นบ่วงแล้วก็ยื่นใส่มือของท่านเลิศพร้อมกับพูดว่าคล้องคอติดตัวเอาไว้มันจะได้ไม่หายอีก ท่านเลิศรับมาทำตามอย่างที่ทิ้งว่าชายมาดีเริ่มบอกให้ดื่มกันต่อพรุ่งนี้ค่อยเอาการเอางานกันใหม่ ทิ้งก็ไม่รอช้าพุ่งตัวมานั่งร่วมวงอีกครั้งโดยเขาเอาตะเกียงเจ้าพายุมาวางไว้ตรงกลางวงแสงสว่างทำให้บรรยากาศภายในพบค่ำนั้นดีขึ้นความสนุกสนานของการกินดื่มดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนสุราหยดสุดท้ายนั้นหมด ทุกคนต่างทิ้งตัวลงนอนแผ่ร้าอยู่ตรงนั้น ตาอันหนักอึ้งทำให้แต่ละคนที่พยายามลืมตาเพื่อจะมองท้องนภาในยามค่ำคืนนี้ให้เต็มที่ แม้มันจะลืมตาเต็มที่ไม่ได้ก็ตามหากทิ้งปัญหาสิ้น การมีชีวิตนี้มันก็ดีเสียจริง ดวงจันทราก็สวยดวงดาราก็ดีเฮ้อท่านเลิศกล่าวออกมาพร้อมกับปล่อยลมหายใจยาวๆเขาผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ ทิ้งจึงพูดออกมาบ้างว่า มันก็จริงอย่างที่ท่านเลิศว่านะ ไม่มีอะไรสบายอุราไปกว่านี้อีกแล้วล่ะ คำพูดของทิ้งยังสิ้นไม่ทันหมดเสียงกรนดังสนั่นของชายฝรั่งอย่างโทมัสก็ดังขึ้นทำให้ทิ้งและท่านเลิศไม่มีบทสนทนากันต่อเพียงแต่อมยิ้มแล้วค่อยๆหลับไป ทุกอย่างดูปกติและเงียบสงบทว่ามันก็ยังมีชายคนหนึ่งที่ยังไม่หลับเขาแค่เอนตัวหลับตาทำเป็นนอนหลับเท่านั้น ผู้อาวุโสค่อยๆลุกขึ้นเขาพยายามจะเรียกทุกคนให้ตื่นขึ้นทว่าเสียงเรียกของผู้อาวุโส มันก็เหมือนจะไม่ได้ผลแต่ละคนยังคงนอนหลับนิ่งไม่ไหวติงเสียงกรนดังกันเหมือนกับเครื่องดนตรีที่ประสานเมื่อเห็นดังนั้นผู้อาวุโสค่อยๆคลานไปที่ท่านเลิศเขาจ้องเขม็งไปที่กุญแจตรงคอของชายมาดดี มือเขาค่อยๆเอื้อมไปจับกุญแจนั้น ผู้อาวุโสค่อยๆเอากุญแจออกมาจากคอของท่านเลิศแต่ในจังหวะนั้นเองท่านเลิศก็เริ่มขยับผู้อาวุโสถึงกับเหงื่อตกเขาค้างในท่าที่กำลังจับกุญแจ ตาของเขานั้นจ้องกริยาของท่านเลิศใจรอลุ้นว่าชายคนนี้จะลืมตาตื่นขึ้นมาหรือไม่ ทว่าท่านเลิศกลับเพียงแต่เการ่างกายเท่านั้น ผู้อาวุโสเห็นแบบนี้เขาก็โล่งใจ เขาเริ่มสิ่งที่ตั้งใจกระทำเอาไว้ต่อผู้อาวุโสค่อยๆถอดกุญแจจวนจะออกจากหัวอยู่แล้วทว่าสายสิญจน์มันก็ดันไปติดเส้นผมของชายมาดดี ผู้อาวุโสเริ่มหงุดหงิดแต่เขาก็พยายามจะสงบใจลง มืออีกข้างของผู้อาวุโส ยกหัวของชายมาดดีขึ้น แล้วก็ถอดออกมาได้สำเร็จเขาปั้นหน้ายิ้มออกมาทันทีแสดงอยู่ในความมืดบ่งบอกได้ถึงความชั่วร้ายภายในจิต เมื่อได้ของที่ตนต้องการแล้วผู้อาวุโสเตรียมตัวจะลุกขึ้นด้วยใจอันมีความสุขทันใดนั้นมือของท่านเลิศก็คว้าแขนของผู้อาวุโสเอาไว้ตาของผู้อาวุโสเบิกโพรงมองไล่จากมือจนไปถึงใบหน้าของท่านเลิศชายมาดดีค่อยๆลืมตาขึ้นเขาจ้องเขม็งมองไปยังผู้อาวุโสโดยไม่ได้พูดอะไร ทว่ามันยังไม่หมดแค่นั้นทิ้งก็ลุกขึ้นมานั่งมองจ้องมาที่ผู้อาวุโสเขานิ่งเงียบไม่ได้พูดอะไรเหมือนกับท่านเลิศมันยังไม่หมดแค่นั้นมีบางอย่างเย็นๆมาโดนตรงคอของผู้อาวุโส ชายคนนี้มองของที่ว่าปรากฏมันเป็นกระบี่ที่กำลังจ่อคอของเขาอยู่ ผู้อาวุโสมองตามกระบี่นั้นเผยชายผู้ถือกระบี่หน้าตาทะมึงทึงอย่างอากล้วย โผล่หางออกมาแล้วสินะ อากล้วยกล่าวผู้อาวุโสหน้าถอดสีทันทีเขาทำตัวไม่ถูกปากสั่นพับๆอากล้วยถามว่ามีเหตุผลอะไรดีๆที่กระทำแบบนี้หรือไม่ ผู้อาวุโสเขาพูดด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักออกมาว่าตนแค่อยากจะเก็บรักษากุญแจมรดกของคนจีนเอาไว้กับตัวเท่านั้นไม่อยากให้มันตกอยู่ในมือของคนอื่นชายผู้อาวุโสกล่าวอากล้วยก็สวนทันทีว่าด้วยการขโมยนี่หรือมันเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นอากล้วยพูดด้วยโทสะก่อนจะง้างกระบี่ที่อยู่ในมือเพื่อจะตัดหัวผู้อาวุโส ตายซะไอ้คนทรยศ กระบี่ถูกเหวี่ยงมาจนจะถึงคอชายผู้อาวุโสร้องตะโกนไม่ พร้อมกับปล่อยฉี่ราดนองไปกับพื้นทว่าก่อนที่กระบี่จะถึงคอชายผู้อาวุโส ท่านเลิศแกก็บอกให้อากล้วยนั้นหยุดก่อนเป็นวินาทีที่กระบี่ถึงคอผู้อาวุโสพอดีคมกระบี่สัมผัสกับเนื้อคอมันคมเสียจนบาดเนื้อจนโลหิตไหลย้อยออกมา ผู้อาวุโสขอร้องให้ไว้ชีวิตตนทว่าอากล้วยนั้นก็ไม่สนเขาเพียงแต่บอกว่ามันช่างไร้เกียรติทำลายศักดิ์ศรีของเหล่าคนจีนสมควรตายอย่างยิ่งเอากุญแจไปแล้วดอกหนึ่งยังไม่พอหรือไร ยังจะขโมยอีกดอกเมื่ออากล้วยพูดมาถึงประโยคนี้ชายผู้อาวุโสก็พูดออกมาทันทีว่าไม่ตนไม่ได้เอาไปแต่ทางอากล้วยก็ไม่เชื่ออีกอยู่ดีเขายังคงยืนยันที่จะปลิดชีวิตชายคนนี้เสียทว่าท่านเลิศนั้นขอให้ใจเย็นและฟังคำของชายคนนี้ก่อน มึงมีอะไรจะพูดมึงก็รีบพูดมาอากล้วยกล่าว ผู้อาวุโสก็รีบบอกว่าตนนั้นไม่ได้เอากุญแจไปในคืนนั้น ตนก็โดนชายปริศนาคนนั้นเล่นงานเช่นกันตนพยายามจะเข้าไปขัดขวางเขาแล้วเพื่อไม่ให้สังหารอากล้วยผู้อาวุโสกล่าวทางด้านของท่านเลิศก็ถามอากล้วยว่าจริงหรือไม่ อากล้วยพยายามนึกแล้วก็บอกว่ามันเหมือนจะจริงเขาเข้าไปขัดขวางแล้วเหมือนกับว่าโดนฟันด้วยแต่นี่เขาไม่มีบาดแผลอะไรเลยมันน่าแปลกยังจะมาขโมยกุญแจอีกฆ่าทิ้งเสียดีกว่าอากล้วยพูดไปโมโหไป ท่านเลิศก็ยังปรามอากล้วยให้ใจเย็นแล้วเขาก็หันไปสนทนากับผู้อาวุโส ถามเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้น โดยให้เล่ามาอย่างละเอียด นี่ไม่ใช่คำขอท่านเลิศกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงนิ่งๆตอนนี้เขาดูน่ากลัวยิ่งกว่าใครทางผู้อาวุโสก็พูดทันทีว่า หลังจากที่อากล้วยสลบไปตนก็เข้าไปขัดขวางชายชุดดำนั้นจะลงดาบใส่ตนแต่ดาบยังไม่ทันได้โดนตนตนก็สลบไปก่อนไม่รู้เนื่องจากอะไร คราแรกตนก็คิดว่าตนนั้นตายไปแล้วแต่เมื่อลืมตาขึ้นมาตนก็นอนอยู่ในพงหญ้าข้างๆศาลจีนเนื้อตัวไม่มีรอยคมดาบเลยสักแผลมีแต่รอยลากล่างของตนเท่านั้น ผู้อาวุโสกล่าวก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือไปถลกเสื้อของตนปรากฏว่าหลังของเขานั้นมีแผลถลอกจริงๆทุกคนเริ่มนิ่งไม่ได้พูดอะไรออกมาทางผู้อาวุโสก็เลยพูดต่อว่า หลังจากนั้นตนก็กลับมาที่ศาลจีนตามที่ทุกคนเห็นชายผู้อาวุโสกล่าวส่วนเหตุผลที่ตนนั้นอยากเอากุญแจเพราะอยากเก็บไว้เองเหตุอาก้วยทำหายไปแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้ตนเชื่อใจตัวเองมากที่สุด ผู้อาวุโสกล่าวประโยคหลังอย่างเบาเสียง อาก้วยจึงถามสวนอีกว่าเช่นนั้นทำไมไม่บอกตนว่าโดนลากไปทิ้งในป่าเก็บเงียบไว้ทำไมผู้อาวุโสที่ได้ยินจึงพูดว่าก็เพราะว่าตนรู้อย่างไรล่ะว่ามันมีหนอนบ่อนไส้ในพวกคนจีนตนไม่สามารถเชื่อใจใครได้แม้แต่อาก้วยก็ตามสิ้นคำนี้อาก้วยก็เริ่มมีน้ำโหขึ้นมาอีก ทางท่านเลิศจึงพูดว่ามันก็จริงอย่างที่ผู้อาวุโสกล่าวตนฟังแบบเป็นกลางหากให้เดาความคิดของชายคนนี้เขาคงคิดว่าอาจจะเป็นแผนของอาก้วยก็ได้ท่านเลิศให้เหตุผล อาก้วยก็ไม่ได้พูดอะไรท่านเลิศจึงพูดต่อว่า ขอให้ผู้อาวุโสเชื่อใจอากล้วยเขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานของตนเราผ่านความเป็นความตายกันมาชายคนนี้ไม่กระทำเช่นนั้นแน่อีกอย่างเรื่องกุญแจเก็บไว้กับตนเสียดีกว่าอากล้วยเขาวางตนเอาไว้แล้วยังไงตนก็ต้องปกป้องมันด้วยชีวิตเนื่องจากความลับของตระกูลของตนมันก็ถูกฝังอยู่ที่นั่นตนก็อยากรู้เรื่องราวของมัน ท่านเลิศพูดพร้อมกับยื่นมือไปทางผู้อาวุโส ทางผู้อาวุโสก็เหมือนกับมีทีท่าว่าไม่ไว้วางใจและหวาดระแวงแม้ว่ากระบี่จะจ่อที่คอของเขาก็ตามทำให้ท่านเลิศมองจ้องไปที่ผู้อาวุโส แล้วก็พูดขึ้นว่าแน่นอนนี่มันไม่ใช่คำขอคำพูดสั้นๆด้วยน้ำเสียงนิ่งๆของชายคนนี้ทำให้ผู้อาวุโส รีบยื่นกุญแจให้ท่านเลิศทันที เมื่อชายมาดดีได้กุญแจมาแล้วเขาก็เอามาห้อยคอตามเดิม จู่ๆอากวยก็พูดเรื่องหนึ่งขึ้นมาเรื่องผีข้างห้องกับคำใบ้ที่ตนนั้นได้เห็นในภวังค์อัญมณีเพชรนคราชและอย่าไว้ใจ มันต้องหมายถึงชายคนนี้แน่ๆที่บอกว่าอย่าไว้ใจ อากวยกล่าวทำให้ท่านเลิศนั้นจะอ้าปากถามต่อแต่ทันใดนั้นเองมันก็มีแสงสีเขียวสว่างว่าเปล่งขึ้นมามันจ้าเสียจนน่าขนลุกแสงนี้ทำให้ทุกคนตาเบิกโพลงหันไปอย่างทางเดียวกันทว่าจังหวะที่ทุกคนกำลังเผลอนั่นเองผู้อาวุโสลุกขึ้นใช้หลังชนล่างของอากล้วยก่อนที่เขาจะกระโดดจากระเบียงเรือนพวกทะเลิศหันมองตามด้วยความตกใจ อากล้วยจะวิ่งตามโดยกระโดดลงไป แต่ท่านเลิศนั้นก็ห้ามเอาไว้บอกว่ามันมีสิ่งที่ต้องจัดการมากกว่าตอนนี้กุญแจก็อยู่ในมือของพวกเราแล้วด้วยอากล้วยถึงจะฟังสิ่งที่ท่านเลิศพูดเขาก็มองตามหลังผู้อาวุโส เหตุเพราะระเบียงเรือนมันสูงเอาการทว่าผู้อาวุโสที่กระโดดลงไปเขาก็ลุกขึ้นด้วยดินที่อ่อนยวบเพราะติดแม่น้ำถึงกระนั้นท่าเดินของผู้อาวุโสก็บ่งบอกว่าขาของเขานั้นซนแน่นอนผู้อาวุโสไม่รอช้ามุ่งไปยังเรือที่จอดด้านหลังอยู่ก่อนหน้า เขารีบจ้ำพายออกไปในความมืดทันที ทางอากล้วยได้แต่กัดฟันมือทุบกับราวระเบียงด้วยความเจ็บใจ ส่วนทิ้งก็ลุกขึ้นพุ่งตัวไปตามแสงนั้นท่านเลิศก็รีบบอกให้อากล้วยตามมาแล้วให้ปลุกโทมัสตามมาด้วย ท่านเลิศกล่าวแบบไม่รีรอพุ่งตัววิ่งนำไปก่อน ทิ้งท่านเลิศ คว้าของอย่างย่ามที่บรรจุของขลังและปืนไฟติดกายกันไป ลงบันไดเรือนกันอย่างรีบร้อนจนหัวเกือบจะขมำ ไม่ถึงอึดใจอากล้วยก็วิ่งตามลงมาท่านเลิศที่ไม่เห็นโทมัสถึงกับถามชายคนจีนว่าไหนเขา อากล้วยก็รายงานทันทีว่าชายคนนั้นนอนหลับเป็นตายบนกองฉี่ที่ราดของผู้อาวุโส ขนาดนั้นเขายังไม่รู้สึกตัวเลย ท่านเลิศจึงบอกว่าเช่นนั้นปล่อยเขาไปก่อน บอกให้ดื่มตามแผนแต่ดันเมาจริงช่างเขาเขาสู้มามากแล้วท่านเลิศกล่าวทั้งสามจึงพากันวิ่งไปยังจุดที่พบแสงจนมาถึงจุดหมายมันเป็นบริเวณกลางตลาดพอดีภาพตรงหน้าปรากฏให้ชวนตะลึงคือกระสือโบราณกำลังไล่ล่าอะไรบางอย่างอยู่มันไล่ล่าไปทางข้างหลังโรงนาฏศิลป์พอดีชายทั้งสามก็วิ่งตามมันไป จนไปถึงปากทางขึ้นวัดร้าง ใช่ใช่ใช่ไหม มันกำลังไล่ล่ากระสืออีกตน ทิ้งกล่าวขึ้นมาด้วยความตกใจเหตุเพราะมันมีแสงสีเขียวที่อยู่ในป่าดวงเล็กอีกดวงส่วนดวงใหญ่ๆมันเป็นของกระสือโบราณไม่ผิดแน่ กระสือล่ากระสือเนี่ยนะ อากล้วยพูดขึ้น ท่านเลิศไม่รอช้าเขายกปืนที่มีกระสุนประทับบ่าชายมาดดีเล็งตามแสงสีเขียวที่มันแวบๆรอดมาจากต้นไม้ใบไม้ ปัง เสียงปืนดังสนั่นท่านเลิศเหนี่ยวไกออกไปทิ้งรีบถามทันทีว่ายิงอะไรไป ก็ต้องเป็นไอ้กระสือโบราณอยู่แล้วดูเหมือนมันจะอันตรายที่สุดไม่ใช่หรือไง ท่านเลิศกล่าวทุกคนมองผลลัพธ์ของกระสุนของท่านเลิศปรากฏว่าแสงสีเขียวเล็กๆยังคงอยู่และมันก็บินหายไปแล้วด้วย ส่วนแสงสีเขียวขนาดใหญ่มันหายไปแล้วอาก้วยกล่าวชมกับท่านเลิศทันทีว่าท่านเลิศฝีมือร้ายกาจนักมันคงโดนกระสุนปลิดชีพไปเสียแล้วทิ้งที่ได้ยินก็พูดสวนอาก้วยทันทีว่า มันไม่ง่ายเยี่ยงนั้นหรอกเชื่อตนเถิด ชีวิตมีแต่อุปสรรคขนาดนี้ คำพูดของทิ้งทำให้ชายทั้งสองนั้นเงียบพวกเขาเห็นด้วยในสิ่งที่ทิ้งนั้นกล่าวออกมาและมันก็เป็นอย่างที่ทิ้งกล่าวจริงๆมีบางสิ่งพุ่งมาที่ชายทั้งสามอย่างรวดเร็วทั้งสามกระโดดหลบตัวคลุกไปกับดินร่างที่นอนอยู่กับพื้นของทั้งสามมองจ้องสิ่งนี้ทันใดนั้นแสงสีเขียวก็สว่างว่าเปล่งออกมาทันทีมันจ้าเสียจนต้องกรีตาไอ้กระสือโบราณมันไม่ได้โดนกระสุนของท่านเลิศแต่ยิ่งแย่ไปกว่านั้นก็คือมันซ่อนแสงได้ด้วยเอาล่ะครับตกลงสิ่งที่ผู้อาวุโสกล่าวออกมามันเชื่อถือได้หรือไม่ คำตอบยังไม่ทันได้กระจ่างเขาก็หนีไปแล้ว แล้วเหตุใดกระสือโบราณจึงไล่ล่ากระสืออีกตนพวกท่านเลิศจะรอดจากกระสือโบราณหรือไม่โปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่วงนี้โปรดระมัดระวังตัวกันด้วยขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิดโอมเพียงกายาเหล็กทุกๆคนเลยนะครับรักท่านผู้ชมทุกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ